ผัดกะเพราฝีมือแม่ครัวมนพี่น้อง แซ่บของเราเด้อพี่น้องนะ หมึกไข่ตามด้วยไข่ดาว ข้าวสวยร้อนจัดไปพี่น้อง เอาไปที่นี่ แซ่บ ขออนุญาตเหยียดขา
มาพี่น้องมา
สวัสดีครับ
สบายดีเด้อ มากินข้าวนำกันจ้ะ
มา
เอ้า ขอลืมมาบวงกับส้อม
นี่แม่นี่
ผัดกะเพราเป้า ปลาหมึกไข่ เพราไข่
พี่น้องเด้อ
บ่ได้กินโดนแล้วปลาหมึกเลย
เอาส้อมมัน โอ้ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ไข่ซ้ำนี่มันแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เราส้อมมา
นี่ส้อมบ่
ผมมีกระบวง น้ำปลามาก่อนนะ ไปใส่ไข่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่เฮ็ดพริกน้ำปลาเลย เพราะอันนี้มันเผ็ดแล้ว
เออ
มันได้กินน้ำบ่
เขาเจ้ามาขายแตงโมจินตหรา แซ่บอยู่ อะไรกินแล้วกับไข่อะแซ่บ ของแบบเขา
ไข่ก็เยิ้มๆ ปลาหมึกเนาะ จุดที่อร่อยที่สุดคือหนวด ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่ปลาหมึก
พี่น้องเห็นว่าอันดำๆ มันว่าเบิ่งคือว่าแต่ขี้ยางนะ แต่อันดำๆ มันน่ะแซ่บเลย สีมันเป็นสีดำ ก็อยากลองมันหมึกช็อตแบบสดๆ มันก็เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ จุ่มลงไปในแก้วมัน ให้มันดูดเอาพริกเอาหยังเข้าไป
เฮ้ย อยู่มุกดาหารนี่ก็มี ข่อยเห็นเขาขาย จักอยู่ไส
บ่
จะพิมพ์หาโลดเนี่ย
เดี๋ยวลองเบิ่ง
ตัวละ 150 บาท
นี่ครับ
ผมหมึกสด สดๆ เลย
ข้างเฮือนนะ ก็มีมุมให้เล่น มีต้นกล้วย ชวนเพิ่นไปถ่าย มันว่าโอ้ ของวัน <laughs> นั่งใส่พัดลมเดียว
ฮ้อน ข่อยฮ้อน เออ ใครก็กลัว แล้วมีพัดลมฮะ
อื
มีพัดลม มีแอร์ มีตู้เย็น มีที่นอนสองอัน
มาแล้วกระเป๋าเลยเนาะ นี่สุก อันนี้เยี่ยม พอแล้วบ่ ลองเบิ่งอันนี้
เอาไว้ให้ลูก
เออ ได้หมอเขา เอา
กินข้าวหลายอีหลีเนาะ
กินข้าวหลายเลยเนาะ
เออ ก็ว่าไปกินอยู่ร้านคือกัน
เด็กวัยรุ่นกำลังใหญ่หมดเลย เด็กน้อยกำลังใหญ่
วัยรุ่นหำน้อยอะ หำหงอก
มันวัยรุ่นเหลือหน่อย ได้หลายเนาะ แค่ตัวไม่ได้หลาย มันจุใจเนาะ เฮ็ดกินเอง ไป
หากินยากเลยปลาหมึกเลย
โอ้
ส่วนมากมีแต่หมึกตัวใหญ่ๆ แข็งๆ อ่ะ มันบ่ค่อยแซ่บกว่าหมึกอันนั้น
ไปหาแถวคลองหนองบึงบ้านเฮา บ่ได้กินได้แบบนี้ นี่ก็ปลาค่อปลานิลแถวบ้านเฮา
หากินอยู่ไสมันจังสิมีอะ
ตลาดพรเพชรพุ้นแหล้ว คันไปนำคลองนำหยังมันก็บ่มี มีแต่ปลาน้ำจืด ถือเงินไป 300 ตลาดพรเพชรได้กินรถ หรือไม่ก็ลงภาคใต้ ไปล่องใต้ หรือจะขึ้นเหนือ เหนือก็ไม่มี แล้วซุมื้อนี้มันก็อยู่ไสก็ได้กินหมดแหละพี่น้อง เขาเจ้าก็ส่งทั่วไทยดอกคุมื้อนี้
โอ้ย
โอ้ย ตื่นหมด
ตั้งแต่มันคำเขียวหั่นแหละ
วันเจ้าคุณไม่ค่อยกินข้าวคำใหญ่
โอ้ย ฮ้อนได้อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ค่อย ฮ้อน เฮ็ดกับข้าวกินแต่ข้าว ข้าวก็ทั้งหุงทั้งนึ่งแล้วนึ่งมา
ข้าวเจ้านะ หิวไวเด้
ข้าวเจ้าซื้อมายังบ่ได้หุงจักเทื่อ หุงเทื่อเดียว ตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่า
ยังไม่ถึงวันเท่าไหร่
อิ่มแล้ว
อันนี้มันพอเทินพี่น้อง
อิ่มแต่น้ำ
มันเลิกกินหยังก็บ่ได้เก่งนะ นอกจากแกงหน่อไม้
กินบ่เก่ง กินเบิดมื้อ แบบหมายถึงว่า นั่นนั่นแน่ กินอันนี้แน่ กินทั้งวัน
ลองแกงหน่อไม้มึงดู ปิดกล้องแล้วก็นั่งเสียอยู่นั่นแหละ
แกงเห็ดก็ยังอยู่เลย เก็บไปกิน
เปลี่ยนมันร้านปลาหมูแดงน้อยเรียกถ้วยมา
แกงเห็ดก็ยังเลยพี่น้อง ไว้ก็ได้สด
ว่าทำมันกินแกงหน่อไม้ให้หมอ
แกงเห็ด ของแซ่บ ฮ้อน เปิดประตูไว้แล้วแมงวันเข้าเฮือน
อาหารมันหอม อยากกินนำ
ข้าวก็ยังคำเดียว
เด้
ตักใส่เบิดซักเสียดาย เอาบาทเลย